ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเลขไม่ใช่เรื่องของดวง คลิปนี้คือคำตอบครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู สูตรคำนวณแบบคณิตศาสตร์แท้ ๆ ที่วิเคราะห์จากสถิติจริงทุกหลัก ร้อย สิบ หน่วย ทั้งบนและล่าง สูตรนี้ไม่ใช่การเดา แต่คือระบบคำนวณที่เข้าต่อเนื่องมามากกว่า สิบสอง งวด ดูให้จบครับ เพราะตอนท้ายผมจะบอกเลขเด่นหลักละ สอง ตัวที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือ แนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ คือเลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ในคลิปนี้ผมมาสอนปักหลักเด่นสองตัวนะครับ หลักร้อยหลักสิบ อ่าหลักหน่วย หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่าง เดินมาแล้ว สิบสอง งวดนะครับ บางสูตรก็ สิบหก งวด บางสูตรก็ สิบเจ็ด งวด บางสูตรก็ สิบแปด งวดนะครับอ่าต้องย้ำให้ชัดเจนตรงนี้นะครับ ว่านี่คือสูตรใหม่นะครับ ใครชอบสูตรเก่าก็ไปดูคลิปเก่านะครับ ไปที่ช่องนะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโอนะครับ วิดีโอเก่าๆจะอยู่ด้านล่างนะครับ วิดีโอใหม่จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ มาแจกสูตรมาสอนคำนวณฟรีๆนะครับ ไม่ต้องดราม่าเด้อ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับ ให้ทุกคนตัดสินใจกันเองนะครับ ผมก็แจกสูตรไปแล้วนะครับ มีเด่นตั้งแต่หนึ่งตัวถึงเจ็ดตัวนะครับ อันนี้สองตัวนะครับ สามตัวก็มี สี่ตัวก็มีนะครับ ใครชอบเด่นกี่ตัวก็ไปดูคลิปนั้นนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มที่หลักร้อยนะครับ เด่นหลักร้อย อ่า ภาษาอังกฤษกับตัวเลขนี่นะครับ นี่คือ อ่า สูตรที่ใช้กับโปรแกรมตรวจสอบสูตรนะครับ นำไปใช้ได้เลยนะครับ อ่าผลรางวัลนะครับให้ตั้งแบบนี้นะครับเริ่มจากซ้ายมือนี่คือรางวัลที่หนึ่งอ่าต่อมาขวามือสองตัวล่างสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ จะคิดงวดไหน ก็ให้ใช้ผลรางวัลงวดนั้นนะครับอันนี้ผมคิดงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเป็นหวยรัฐบาลไทยนะครับ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด นะครับ อ่าทีนี้ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ อ่านี่คือสูตรภาษาไทยนะครับ หลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนสามตัว บวกสิบครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สอง ต่อด้วยบวกสิบครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สามบวกร้อยครั้งที่สี่ผลลัพธ์บวกห้าบวกหนึ่งนะครับ อ่านี่คือเลขคงที่นะครับบวกห้าบวกหนึ่งที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าผมเอามาจากไหนนะครับรู้แค่ว่าคุณต้องบวกทุกครั้งที่คุณคำนวณนะครับ สามารถคิดย้อนหลังได้นะครับ จะคิดงวดไหนก็ให้นำผลรางวัลงวดนั้นมาตั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า อ่าสูตรบอกว่าให้ใช้หลักสิบบนเนาะหลักสิบบนก็คือเลขเก้านะครับ หลักหน่วยบนสามตัวก็คือเลขแปดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสามตัว สิบครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับ ที่มันออก สี่ สี่ เก้านะครับ หน่วยครั้งที่สอง อ่าสองครั้งนะครับหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับ สองครั้งนะครับที่มันออก อ่าสาม สอง แปดนะครับ แล้วสิบครั้งที่สาม สองครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับที่มันออกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับสองตัวนะครับ อ่าและหน่วยครั้งที่สาม สองตัวก็เลขหนึ่งอีกนะครับ สองตัว อ่าและร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับที่มันออกหกเก้าศูนย์ตัวเดียวนะครับ แล้วบวกเลขคงที่เลขห้านะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเลขคงที่นะครับเลขห้าเป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนขนาดแป๊บนึงเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ จะได้มองเห็นเนาะ อ่าและทีนี้ เรามาเริ่มคำนวณนะครับ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามบวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับพอได้เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับ อ่าสามบวกห้าคงที่นะครับ ก็ได้แปดนะครับพอได้แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้านะครับ อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับ อ่าแปดกับเก้านะครับเด่นหลักร้อย อ่าเดินมาแล้วสิบสองงวดนะครับ ทั้งงวดวันที่สิบหกเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสามนะครับอ่าทีนี้ดูลูกศรนะครับ สูตรบอกว่าให้ใช้หลักสิบนะครับหลักสิบบนหนึ่งตัวนะครับหลักหน่วยบนสามตัวก็คือเลขแปดนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม อ่าสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัว หน่วยครั้งที่สอง สองตัวนะครับ เลขแปดตัวนี้นะครับสองตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สิบครั้งที่สาม สองตัวนะครับก็คือเลขหนึ่งตัวนี้นะครับสองตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองหน่วยครั้งที่สาม สองตัวก็เลขหนึ่งนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกตัวเดียวนะครับ เลขคงที่เลขห้าตัวนี้นะครับ อ่าผลลัพธ์ได้แปดก็บวกหนึ่งคงที่ตัวนี้นะครับก็จะได้เลขเก้าสรุปแล้วหลักร้อยเด่นแปดกับเก้านะครับ อ่าเด่นสองตัวนะครับแปดเก้า อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้นะครับจะไปต่อที่หลักสิบบนนะครับ อ่าเรามาต่อกับหลักสิบบนนะครับเด็ดสองตัว เดินมาแล้วสิบหกงวดทั้งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ อ่านี่คือแม่สูตรภาษาอังกฤษพร้อมกับตัวเลขนะครับ นำไปตรวจสอบสูตรที่โปรแกรมนะครับ ผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าและวิธีคิดสูตร ภาษาไทยอยู่ด้านล่างนะครับให้ใช้หลักหมื่นสามตัวหลักพันสองตัวหลักสิบบนหนึ่งตัวหลักหน่วยล่างหนึ่งตัวร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งตัว อ่าสิบ สิบครั้งที่หนึ่งมีอยู่สามตัวนะครับนี่นะครับสิบครั้งที่หนึ่งมีอยู่สามตัว อ่าร้อยครั้งที่สองตัวเดียว สิบครั้งที่สองสองตัวนะครับ ร้อยครั้งที่สามมีอยู่สองตัวนะครับ อ่าสิบครั้งที่สาม หน่วยครั้งที่สามสองตัว อ่าผลลัพธ์ บวกแปดบวกหนึ่งนะครับ เลขคงที่เลขแปดกับเลขหนึ่งต้องบวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับ อ่าไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับการบวกนะครับ อ่าหลักหมื่นสามตัวเนาะหลักหมื่นคือเลขสี่นะครับ สามตัวนะครับ หลักพันสองตัวก็คือเลขห้านะครับสองตัว สิบบนหนึ่งตัวนะครับคือเลขเก้าหน่วยล่างหนึ่งตัวเลขเจ็ด ร้อยครั้งที่หนึ่งอ่าก็คือเลขสี่นะครับตัวเดียวที่มันออกสี่สี่เก้านะครับ สิบครั้งที่หนึ่งสองตัวเอ้ยสามตัวนะครับสิบครั้งที่หนึ่งสามตัวก็คือเลขสี่นะครับสามตัว อ่า ร้อยครั้งที่สอง อ่าเลขสามนะครับตัวเดียวที่มันออกสามสองแปดนะครับ สิบครั้งที่สองสองตัวก็คือเลขสองนะครับ ร้อยครั้งที่สามสองตัว ร้อยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งนะครับ ที่มันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่าสิบครั้งที่สามตัวเดียวก็เลขหนึ่งนะครับหน่วยครั้งที่สามสองตัวก็เลขหนึ่งอีกสองตัว ผลลัพธ์บวกแปดนะครับ อ่าและเท่ากับไปเลยนะครับ อ่าเลขแปดคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนขนาดให้แป๊บหนึ่ง จะดู ใหญ่เกินไป อ่านี่นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าเริ่มบวกกันเลยนะครับสี่ สาม สิบสองนะครับ อ่าห้าบวกห้าก็ได้สิบเนาะบวกสิบสองก็ได้ยี่สิบสอง หลักหน่วยก็คือสองนะครับ อ่าสองบวกเก้าได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้ได้แปดเนาะหนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกแปดนะครับได้สิบสี่เอาเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่นะครับมาตั้ง แล้วบวกหนึ่งคงที่ก็ได้ห้านะครับ อ่าอันนี้คือเด่นหลักสิบ อ่าหลักสิบบนนะครับสี่กับห้า อ่าทีนี้ ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้ดูนะครับหลักหมื่นสามตัวก็คือเลขสี่ตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามอ่าหลักพันสองตัวเลขห้าตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หลักสิบบนเลขเก้าตัวนี้นะครับตัวเดียว หลักหน่วยล่างก็เลขเจ็ดตัวนี้นะครับตัวเดียว ร้อยครั้งที่หนึ่งคือคือเลขสี่ตัวนี้นะครับตัวเดียว อ่าแล้วก็สิบ ครั้งที่หนึ่งสามตัวนะครับเลขสี่ สามตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่ สาม ร้อยครั้งที่สองตัวเดียวก็คือเลขสามสิบครั้งที่สองสองตัวก็คือเลขสอง อ่า แล้วก็ ร้อยครั้งที่สามสองตัวก็คือเลขหนึ่งนะครับสองตัว ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง สิบครั้งที่สามตัวเดียวก็คือเลขหนึ่งนะครับ อ่าหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งสองตัวนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เลขแปดของที่ก็ตัวนี้นะครับ อ่าผลลัพธ์ได้สี่นะครับแล้วบวกหนึ่งของที่ตัวนี้นะครับก็จะได้เลขห้า อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้นะครับจะไปต่อที่หลักหน่วย อ่าทีนี้มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับ อ่าสูตรนี้เดินประมาณสิบแปดงวดนะครับเป็นเด่นสองตัว นี่คือสูตรภาษาอังกฤษนะครับพร้อมกับตัวเลขนำไปตรวจสอบสูตรที่โปรแกรมนะครับ อ่าผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ และวิธีคิดสูตรให้ดูด้านล่าง อ่าเป็นภาษาไทยนะครับ อ่าสูตรบอกว่าให้ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักสิบล่าง บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่าง บวกหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สอง บวกหน่วยครั้งที่สอง บวกหน่วยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่ผลลัพธ์บวกห้าบวกสาม ห้ากับสามคือตัวบวกที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับคือเลขคงที่ ไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีการบวกนะครับ อ่า สูตรบอกว่าให้ใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลขสี่นะครับตัวเดียวหลักร้อยคือเลขแปดสองตัว สิบล่างสองตัว ก็คือเลขแปดนะครับ อ่าหน่วยล่างสองตัวเลขเจ็ดนะครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับที่มันออกสี่สี่เก้า ร้อยครั้งที่สอง ก็คือเลขสามนะครับที่มันออกสามสองแปด สิบครั้งที่สองสองตัวก็คือเลขสองนะครับ อ่าแล้วก็ หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับ สองตัวนะครับเลขแปด หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งนะครับที่มันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับ หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์นะครับที่มันออกหกเก้าศูนย์สองตัวนะครับแล้วบวกห้าคงที่นะครับก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่าเลขคงที่เลขห้านะครับเปลี่ยนเป็นสีแดง เดี๋ยวขยายให้แป๊บหนึ่ง หกสิบได้ไหม โอ้ใหญ่โพด เอาสักอ่า ห้าสิบ โอเคห้าสิบ อ่ะมาเริ่มบวกกันเลย สี่บวกแปดนะครับได้สิบสอง สองบวกแปดได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่แปดบวกแปดได้สิบหก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สามบวกเจ็ดได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับ เก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม บวกห้าคงที่นะครับก็ได้แปดนะครับ ก็ข้ามเลขศูนย์มาบวกเลขห้าเลยนะครับ ผลลัพธ์ได้แปดเนาะทีนี้บวกสามคงที่นะครับ แปดบวกสามนะครับได้สิบเอ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ อ่าและนี่คือเลขเด่นหลักหน่วยนะครับ หน่วยบนนะครับเด่นแปดกับหนึ่ง ทีนี้ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้นะครับ หลักหมื่นคือเลขสี่ตัวนี้นะครับตัวเดียวหลักร้อย เลขแปดสองตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อ่าหลักสิบล่างสองตัวเลขแปดนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองหลักหน่วยล่างเลขเจ็ดสองตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขเก้านะครับตัวเดียวที่มันออกสี่สี่เก้า ร้อยครั้งที่สองตัวเดียวนะครับเลขสามที่มันออกสามสองแปด และสิบครั้งที่สองก็คือเลขสองนะครับสองตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อ่ะหน่วยครั้งที่สองสองตัวก็เลขแปดนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งตัวนี้นะครับตัวเดียวที่มันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หน่วยครั้งที่สี่สองตัวก็คือเลขศูนย์ตัวนี้นะครับที่มันออกหกเก้าศูนย์นะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สอง อ่าเลขคงที่เลขห้าตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ได้แปดนะครับบวกสามคงที่ตัวนี้นะครับก็ได้หนึ่งนะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วย ก็คือเลขหนึ่งอ่าแคปรูปภาพไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลบตรงนี้จะไปต่อที่หลักสิบล่างนะครับ อ่ามาต่อกับหลักสิบล่างนะครับเป็นเด่นสองตัวเดินมาแล้วสิบหกงวดนะครับ ถ้าสูตรนี้เดินต่อจะ อ่าเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ถ้างวดวันที่สิบหกพฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าและนี่คือสูตรภาษาอังกฤษพร้อมกับตัวเลขนะครับ นำไปกรอกที่โปรแกรมตรวจสอบสูตรนะครับ อ่าผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ และให้ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง อ่าบวกหลักสิบล่างอีกตัวหนึ่ง บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สอง บวกหลักสิบครั้งที่สาม โอ้เตลิดเอาใหม่ อ่าบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม บวกหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ผลลัพธ์บวกห้าบวกสอง อันนี้คือเลขคงที่นะครับบวกห้าบวกสอง ที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับที่คำนวณ อ่าแล้วผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้านบนเป็นตัวอย่างจริงนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ทุกคลิปเป็นตัวอย่างจริงนะครับ อ่าสูตรบอกว่าใช้หลักหมื่นเนาะหลักหมื่นคือเลขสี่นะครับสองตัว หลักพันตัวเดียวเลขห้านะครับหลักร้อยก็คือเลขแปดสองตัวนะครับ หลักสิบบนสามตัวนะครับก็คือเลขเก้านะครับ สามตัวหลักสิบล่างสองตัวนะครับเลขแปด ร้อยครั้งที่หนึ่งสองตัวนะครับคือเลขสี่นะครับที่มันออกสี่สี่เก้า อ่าหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับที่มันออกสามสองแปด อ่าสิบครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งนะครับ ที่มันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หน่วยครั้งที่สามก็คือหนึ่งนะครับ อ่าร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับที่มันออกหกเก้าศูนย์ หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์นะครับสองตัวบวกห้านะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่า เลขห้าคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ มามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามนะครับ สามบวกแปดได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก หกบวกแปดได้สิบสี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับ เก้าบวกสามนะครับได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหกได้สิบตกเลขศูนย์นะครับก็ข้ามข้ามเลขศูนย์มาเลยนะครับก็เอาเลขห้าเลยนะครับตั้งเลย อ่าพอได้ห้าบวกสองคงที่ก็ได้เจ็ดนะครับ อันนี้คืออ่าหลักสิบล่างนะครับห้ากับเจ็ดนะครับ อ่าทีนี้ดูลูกศรนะครับ ผมจะทำลูกศรชี้ดู หลักหมื่นคือเลขสี่นะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หลักพันคือเลขห้านะครับตัวเดียว หลักร้อยสองตัวเลขแปดตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อ่าสิบ หลักสิบบนสามตัวคือเลขเก้าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม อ่าและสิบล่างสองตัวคือเลขแปดตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ร้อยครั้งที่หนึ่งสองตัว ก็คือเลขสี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง หน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้าตัวเดียว ร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองคือเลขสามตัวเดียว สิบครั้งที่สาม อ่าคือเลขหนึ่งตัวเดียว หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งตัวเดียว ร้อยครั้งที่สี่คือเลขหกตัวเดียว หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์สองตัว อ่าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เลขคงที่เลขห้าตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ได้ห้าบวกสองคงที่ตัวนี้นะครับห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้นะครับจะไปต่อที่หลักหน่วยล่างนะครับ มาต่อที่หลักหน่วยล่างนะครับ อ่าเป็นเด่นสองตัวนะครับ เดินประมาณสิบหกงวดนะครับทั้งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนโตจะเป็นงวดที่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ อ่าและนี่คือสูตรภาษาอังกฤษพร้อมกับตัวเลขนะครับ นำไปตรวจสอบสูตรที่โปรแกรมนะครับ และนี่คือผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับผลรางวัลงวดล่าสุด วิธีคิดสูตรอยู่ด้านล่างนะครับเป็นภาษาไทยนะครับด้านบนเป็นภาษาอังกฤษ อ่าให้ใช้หลักสิบบนสามตัวนะครับ หลักสิบล่างสามตัวหน่วยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่หนึ่งมีอยู่ อ่าสี่ตัวนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งมีอยู่สี่ตัวไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวจะบวกเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับพร้อมกับมีลูกศรชี้นะครับ อ่าต่อด้วยบวกร้อยครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สองนะครับ หน่วยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สี่สิบครั้งที่สี่หน่วยครั้งที่สี่นะครับผลลัพธ์บวกห้าบวกสองนะครับเลขห้ากับเลขสองคือเลขคงที่ ที่ต้องบวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับ อ่าทีนี้ดูตัวอย่างนะครับ ผมจะบวกให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ อ่าหลักสิบบน หลักสิบบนคือเลขเก้านะครับสามตัวนะครับ อ่าสิบล่างสามตัวก็คือเลขแปดนะครับสามตัว หน่วยครั้งที่หนึ่งมีอยู่สี่ตัวหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับที่มันออกสี่สี่เก้า มีอยู่สี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ อ่าและ ร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับที่มันออกสามสองแปด สิบครั้งที่สองสองตัวก็คือเลขสองนะครับ หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งนะครับตัวเดียวที่มันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับที่มันออกหกเก้าศูนย์ อ่าและสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้าหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์บวกห้าคงที่นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่าเลขห้าคงที่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ได้เพิ่มให้เพิ่มขนาดให้ให้มันใหญ่กว่านี้นะครับจะได้ดูชัดๆนะครับปึ้งโอ้ใหญ่โพด อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อ่าเริ่มบวกกันเลย เก้าบวกเก้าได้สิบแปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม อ่าสามบวกแปดได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกเก้าได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับเก้า สอง สิบแปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับสองบวกสองได้สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ อ่าห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะครับตกเลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเก้าได้สิบตกเลขศูนย์ เหลือเลขห้าตัวเดียวนะครับ เราก็เอาเลขห้ามาตั้งเลย อ่าพอได้ห้าบวกสองคงที่ก็ได้เจ็ดนะครับ อ่าอันนี้คือ หลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างห้ากับเจ็ดนะครับอ่าทีนี้ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้ดูหลักสิบบนสามตัวนะครับคือเลขเก้าตัวที่หนึ่ง อ่าตัวที่สอง ตัวที่สาม หลักสิบล่างสามตัวเลขแปดนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่ สาม หน่วยครั้งที่หนึ่งสี่ตัว อ่าเลขเก้านะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่ สี่นะครับ ที่มันออกสี่ สี่ เก้าเนาะหลักหน่วยมันก็คือเลขเก้า ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับตัวเดียวที่มันออกสาม สอง แปด หลักร้อยคือเลขสาม หลักสิบ ครั้งที่สองสองตัวก็เลขสองนะครับสองตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อ่าหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งที่มันออกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับตัวเดียวนะครับ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับตัวเดียวที่มันออกหก เก้า ศูนย์ อ่าหลักสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้าตัวเดียวหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์ตัวเดียว เลขคงที่เลขห้าตัวนี้นะครับ อ่าผลลัพธ์ได้ห้าเนาะ ก็บวกสองคงที่ตัวนี้นะครับห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ อ่านี่คือหลักหน่วยล่างนะครับห้ากับเจ็ด อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ อ่าย้ำว่านี่คือสูตรใหม่นะครับใครชอบสูตรเก่าก็ไปที่หน้าช่องนะครับแล้วกดคำว่าวิดีโอนะครับสูตรเก่าจะอยู่ด้านล่างนะครับวิดีโอเก่าอยู่ด้านล่าง วิดีโอใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับเลื่อนหาดูนะครับ ชอบสูตรประเภทไหนชอบเด่นกี่ตัวนะครับก็ลองเลื่อนหาดูนะครับ อ่า ก็ให้สูตรนะครับแจกสูตรสอนฟรีนะครับ อ่าไม่ต้องถามผมว่าเลขจะออกอะไรนะครับ เพราะผมมาแจกสูตรมาสอนคำนวณ ไม่ได้มาแจกเลขที่จะออกนะครับ ถ้าผมรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ผมไม่บอกใครแน่นอน และคุณก็จะไม่เห็นผมทำ YouTube นะครับ นอนซื้อแต่เลขก็พอละมั้งรวยแล้ว ถ้ารู้ขนาดนั้นนะครับ อ่าก็พิจารณากันเองเด้อ อันนี้พูดหยอกเย้ากันนะครับ อ่า อันนี้หยอกเย้ากันเล่นเนาะ ใครชอบก็เก็บไว้ใช้ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านตั้งแต่แรกนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มั่งมีเงินทอง ขอให้ทุกคนถูกรางวัล อ้อ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล หก หรือ เอ็น สาม ก็ว่าไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ หรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ เวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนไปที่เครื่องของคุณนะครับ คุณก็กดเข้าไปดูนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ